ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผมมอสจาก Motto Creator Channel นะครับ กับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงกันเช่นเคยนะครับ ย้ำเสมอว่าผมดูอย่างตั้งใจ แต่อยากให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลายนะครับ ดูเป็นความบันเทิงนะ อย่าเอาไปคิดมากนะครับผมนะถ้าคำทำนายดีรับเอาไว้ถ้ารู้สึกไม่ถูกใจอย่าเอาไปจิตตกอย่าเครียดนะครับ เพราะนี่คือการดูโดยรวมโดยกว้างไม่สามารถตรงกับทุกท่านนะครับ ถ้าอยากดูให้ตรงให้แม่นยำกับตัวท่านมากยิ่งขึ้นก็ทักทายกันมาดูส่วนตัวได้ที่ Line ID motto95 ที่ให้ไว้นี้ ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาเลยครับผม ในการดูดวงไพ่ยิปซีนี้ก็จะดูเป็นแบบ Pick a Card Pick a Deck นะครับตามสไตล์ผมนะครับจะมีไพ่ให้เลือก 3 กองนะ โดยจะมีองค์หลวงปู่ทวดเป็นองค์พระประธาน แล้วก็มีไพ่ให้เลือก 3 กองคือ 1 กองที่ 1 สีม่วง พระสมเด็จวัดระฆัง กองที่ 2 สีเหลืองหลวงพ่อรวย และกองที่ 3 สีแดงหลวงพ่อทันใจ อยากให้ทำสมาธิดีๆ แล้วเลือกเพียงกองเดียวเพื่อให้ได้คำตอบที่ตรงใจที่สุดนะครับ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าดูแล้วเลือกแล้วรู้สึกไม่ตรงใจสามารถทำสมาธิใหม่เพื่อเลือกกองอื่นได้เช่นกัน หรือจะปิดวิดีโอนี้พักไว้ก่อนแล้วค่อยกลับมาดูในโอกาสหน้าก็ได้เช่นกัน เพราะวิดีโอนี้ไม่มีวันหมดอายุดูเมื่อไหร่ก็ได้นะครับผมโอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าวันนี้จะดูกันในหัวข้ออะไรไปดูกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ใครกำลังคิดถึงคุณแทบขาดใจเลยตอนนี้ใครกำลังคิดถึงคุณมากๆตอนนี้นะคุณที่เลือกไพ่กองที่ 1 คุณได้ไพ่ให้10ถ้วยดีครับผม แต่มีคำเตือนเล็กน้อย5ถ้วย มีคำเตือนคำแนะนำเล็กน้อยเดี๋ยวมาว่ากันนะ The Hangman แล้วก็ ราชาเหรียญ King of Pentacles แล้วก็Wheel of Fortune ดีดีพลังงานโดยรวมดีคุณกองที่ 1 ไม่ต้องกลัว ไม่ว่าตอนนี้คุณจะเป็นใครทำอะไรอยู่ที่ไหนบอกเลยว่าคนที่กำลังคิดถึงคุณแทบขาดใจนั่นคือ ครอบครัวของคุณครับชัดเจน พลังงานครอบครัวคุณชัดเจน เน้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะ เน้นไปที่ครอบครัวโดยกำเนิด พ่อแม่พี่น้องญาติพี่น้องปู่ย่าตายายถ้าท่านยังอยู่ หรือใครก็แล้วแต่ที่เลี้ยงดูคุณมาที่มีชีวิตครอบครัวแบบครอบครัวโดยกำเนิดกับคุณมาแบบเนี้ย ครอบครัวโดยกำเนิดก็คือพ่อแม่หรือญาติพี่น้องดังกล่าว คนในครอบครัวของคุณกำลังคิดถึงคุณมาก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 ตอนนี้นะครับ ต้องใช้คำว่าอย่างนี้กันเลยทีเดียวมากมากจริงๆคิดถึงแทบขาดใจเพราะว่าดูแล้วคุณมีทรงที่จะ ดูทรงแล้วคุณจะ ห่างบ้านอ่ะไกลบ้าน ห่างบ้านมาทำงานต่างบ้านต่างเมือง มาจากต่างจังหวัดเข้ามาทำงานในเมือง หรือจากมีบ้านอยู่ในเมืองไปทำงานต่างจังหวัดกลับกันได้แบบนี้ หรือจะเป็นการเรียนต่อศึกษาต่อหรือไปดูงานอะไรก็แล้วแต่ที่เรียกว่าเดินทางไกลอ่ะห่างบ้านแล้วกันไม่ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับพ่อแม่สักระยะใหญ่ๆแล้วเนี่ย ห่างกันมาสักพักแล้วซึ่งคนทางบ้านคิดถึงคุณมากตอนนี้ โดยปกติจากพื้นฐานของ10ถ้วยผมทายว่าคุณมาจากพื้นฐานครอบครัวที่ดี ครอบครัวดีไม่ได้แปลว่าร่ำรวยหรือว่าอะไรเพียบพร้อมแต่หมายความว่าเป็นครอบครัวที่มีความสุขดีแบบนี้ ส่วนถ้าจะรวยด้วยก็ถือเป็นของแถมแล้วแต่บุญวาสนาแต่ละท่าน แต่ถือได้ว่า10ถ้วยนี่คือเป็นครอบครัวที่มีความสุขมาก แล้ววันหนึ่งเมื่อคุณมีเหตุจำเป็นต้องเดินทางไกลบ้าน ไปทำกิจการงานใดหรือเรียนใดๆก็แล้ว แต่ทำให้ครอบครัวคุณคิดถึงคุณมาก ตอนนี้คำแนะนำเพิ่มเติมก็คือ อยากให้คุณติดต่อทางบ้านบ้างอ้อเกือบลืมบอกไป นอกจากครอบครัวแล้วยังหมายรวมถึงผู้อุปถัมภ์ได้ด้วยนะ ผู้อุปถัมภ์อย่างเช่น ผู้ใหญ่ที่เลี้ยงดูเรามา อาจจะไม่ใช่คนในครอบครัวแต่ให้การสนับสนุนเลี้ยงดูเรามาก็ได้อันนี้เพิ่มเติมให้อีกหน่อยเกือบลืมไปแม่ราชาเหรียญมานะโอเคต่อ คำแนะนำคือให้คุณติดต่อทางบ้านบ้าง บางคนทำงานหนักจนเพลินอาจจะขออนุญาตใช้คำว่าบ้างานนะไม่ได้ว่านะครับพูดให้เห็นภาพเฉยๆ อาจจะบ้างานทำงานหนัก เสร็จงานหัวถึงหมอนหลับเลยอาจจะน้ำไม่ได้อาบในบางท่านในบางวันอันนี้ตรงไม่ตรงลองดูนะถ้ารู้สึกตรงเอาไว้ปรับใช้ได้แต่ถ้ารู้สึกไม่ตรงทำสมาธิใหม่แล้วดูกองอื่นได้เช่นกันนะถ้าคุณอยู่ในลักษณะดังกล่าวขอให้ปรับวิถีชีวิตใหม่ปรับ balance ปรับสมดุลใหม่ให้บริหารเวลาดีๆ ติดต่อทางบ้านบ้างโทรหาคุณพ่อคุณแม่บ้างหรือญาติพี่น้องคนใดก็แล้วแต่ที่คุณนับถือกันอยู่ที่รักใคร่กลมเกลียวกันมาพูดง่ายๆว่าตอนเนี้ยการติดต่อสื่อสารมันสะดวกขึ้นแต่คุณเองบางทีอาจจะมองข้ามไปการสื่อสารสะดวกแต่คุณไม่ค่อยสื่อสารสักเท่าไหร่นะไม่ว่าจะยุ่งอยู่หรือเหนื่อยอยู่หรือเจอปัญหาส่วนตัวอยู่ใดๆก็แล้วแต่มีโอกาสนะมีโอกาสโทรหาท่านบ่อยๆบางทีการโทรการได้คุยเนี่ยแม้แต่วิดีโอคอลเห็นหน้าเห็นตาเนี่ยมันดีกว่าแชทมันดีกว่าพิมพ์ นะดีกว่าตัวอักษรเยอะเลยได้เห็นหน้าเห็นตาอย่างน้อยหรือถ้าไม่วิดีโอคอลโทรคุยได้ยินเสียงก็ยังดีแบบนี้ แล้วถ้าเป็นไปได้ช่วงวันหยุดวันอะไรอย่างเงี้ยนะถ้ามีวันหยุดนะไม่ว่าเทศกาลหรือวันหยุดธรรมดาก็แล้วแต่แวบกลับบ้านได้บ้างก็ดีถ้าเป็นไปได้นะถ้าระยะทางไม่ได้ไกลเกินไปแล้วก็ไม่เหนื่อยจนเกินไปกลับบ้านไปบ้าง บางคน อาจจะต้องเดินทางไกลเราก็เห็นใจเราก็เข้าใจแต่ถ้าบางทีนะ ได้หยุดยาวๆหรือมีโอกาสลางานวันลายังใช้ได้อยู่หรือแม้แต่หยุดเทศกาลก็แล้วแต่กลับบ้านไปให้พ่อแม่ไปให้ญาติพี่น้องชื่นใจบ้างแบบนี้ก็ดีคุณกองที่1คนในครอบครัวของคุณรวมถึงผู้อุปถัมภ์ผู้ที่สนับสนุนคุณมาโดยตลอดนะผู้ที่เลี้ยงดูคุณมาคิดถึงคุณมากคิดถึงคุณแทบขาดใจตอนนี้พลังงานชู้สาวไม่มีพลังงานความรักแบบหนุ่มสาวไม่มีกองนี้เน้นไปที่ครอบครัวนะครับคุณกองที่1นะลองเอาไปปรับใช้ดูว่าคุณจะสามารถประยุกต์ใช้กับชีวิตจริงได้แค่ไหนงานหนักมันหนักจริงไหมหนักเพราะเนื้องานมันหนักหรือหนักเพราะคุณตั้งใจมากเกิน บางทีเราต้องเดินทางสายกลางตึงไปก็ไม่ดีหย่อนไปก็ไม่ดีพักผ่อนบ้างพักผ่อนเยอะๆเท่าที่เป็นไปได้เพราะบางทีทำงานหนักเกินไปคาดหวังผลเลิศคาดหวังความสำเร็จแต่ถ้าคุณทำงานสำเร็จได้เงินมหาศาลแต่สุขภาพเสียก็ไม่คุ้มสุดท้ายก็ต้องป่วยไปโรงพยาบาลไปหาหมอทำงานเสร็จก็ต้องเอาเงินไปจ่ายโรงพยาบาลไปนอนโรงพยาบาลไม่คุ้มนะครับลองพิจารณาดูนะผมก็สามารถแนะนำคุณได้ประมาณนี้ส่วนที่เหลือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงจะเป็นยังไงอยู่ที่คุณทำเองนะครับลงมือทำประมาณนี้คุณกองที่1ครอบครัวของคุณคิดถึงคุณมากคิดถึงแทบขาดใจอยากเจอหน้า ถ้าไปเจอได้ก็ดีนะครับเป็นกำลังใจให้ครับเดี๋ยวไปต่อกอง2กันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่2กับการดูดวงไพ่ยิปซีวันนี้หัวข้อ ใครกำลังคิดถึงคุณแทบขาดใจเลยตอนนี้ใครกันนะใครคิดถึงคุณมากตอนนี้คุณกองที่2คุณได้ไพ่ The Devil โอ้โห Devil มาคืออะไรเดี๋ยวมาดูกัน The High Priestess ราชินีไม้เท้าเฮ้ สี่ถ้วยอันน่ะ Four of Cups แล้วก็เด็กถ้วย Page of Cups คุณกองที่ 2 มาดูกันใครกำลังคิดถึงคุณแทบขาดใจตอนนี้หน้าไพ่กองนี้ไม่สามารถตรงทุกท่านนะครับผมอ่านตามหน้าไพ่ได้ว่าคนที่คิดถึงคุณแทบขาดใจตอนนี้คือ คนรักคู่รักของคุณคนที่กำลังจีบกันอยู่ คู่มิตรคู่กิ๊ก อะไรก็ได้หมดแม้แต่ Friend with Benefit เพื่อนกันมันดีแบบนี้ก็ได้ขออนุญาตใช้คำนี้เพื่อให้นึกภาพตามได้อันแน่ประมาณนี้หรือเปล่าหรือเปล่าคุณมีคนคบหาอยู่แบบไม่ผูกมัดหรือไม่ความสัมพันธ์ที่ไม่ผูกมัดอะไรแบบนี้The Devil กับ High Priestess ผมตีความไปทางนี้ชัดเจนเพื่อนกันมันดี Friend with Benefit หรือว่าคนรักที่กำลังจีบกันอยู่สถานะยังไม่ชัดเจนกำลังดูใจกันอยู่แต่อาจจะมีความสัมพันธ์กันแล้วแบบนี้ได้ ช่วงนี้ดูเหมือนคุณงอนๆกันหรือเปล่า คุณมีปัญหากันหรือเปล่าทะเลาะกันหรือเปล่าหึงหวงกันหรือเปล่าแยกกันอยู่หรือเปล่าหรือแม้แต่มีปัญหาใดๆก็แล้วแต่ ไม่ว่าสถานะคุณจะเป็นสถานะใดดังกล่าวตอนนี้ผมว่าคุณมีปัญหากันตามพลังงานหน้าไพ่กองนี้นะครับไม่สามารถตรงทุกท่านนะดูเป็นแนวทางพอถ้าตรงรับไว้ถ้ารู้สึกไม่ตรงทำสมาธิใหม่แล้วดูกองอื่นได้นี่ประมาณนี้ คุณมีปัญหากันแน่ๆ แล้วในความสัมพันธ์นี้ดูคุณผู้หญิงจะเป็นใหญ่ไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงหรือชายก็แล้วแต่เอาเป็นว่าฝ่ายหญิงเป็นใหญ่หรือคนที่จริตเป็นหญิงเป็นใหญ่แบบนี้เป็นใหญ่ในความสัมพันธ์สามารถกำหนดทิศทางความสัมพันธ์ได้ กำหนดทิศทางความสัมพันธ์และบางทีมักจะเป็นต้นเหตุของการแง่งอนด้วยซ้ำไม่ว่าจะด้วยความเสน่ห์แรงหรือว่าอะไรก็แล้วแต่การดึงดูดบุคคลที่3 4 5 6 7 8 9เข้ามา บางทีคุณหรือเขาไม่ได้ตั้งใจเจ้าชู้ เป็นการคบหากันอยู่ดีๆเพียงแต่เสน่ห์ที่มีอย่างล้นหลามล้นเหลือเนี่ย เสน่ห์ทั้งคุณและเขาเนี่ยต่างดึงดูดให้มีคนอยากเข้ามาจีบอยากเข้ามาลองดีอยากเข้ามาลองของแบบนี้ได้ ซึ่งการที่คนอื่นจะเข้ามาแบบนี้เราก็ไปห้ามใครไม่ได้เพียงแต่ว่าเราต้องวางตัวดีๆคุณต้องวางตัวดีๆเขาก็ต้องวางตัวดีๆบางทีมีการไม่เข้าใจกันทำให้ทะเลาะกันหรือหึงหวงกันแยกห่างกันได้ถ้าตอนนี้คุณอยู่ห่างกันคุณแยกกันอยู่หรือคุณเว้นระยะซึ่งกันและกันพลังงานนี้ตรง บอกได้เลยว่า คู่รักคนที่คุณคุยด้วยอยู่ตอนนี้หรือแม้แต่เพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อใดๆก็แล้วแต่แม้แต่กิ๊กอะไรก็แล้วแต่อันนี้มันมีจริงๆในสังคมต้องยอมรับกันว่านะการคบหามีหลายสถานะสถานะไม่ผูกมัดก็มีคนลักษณะดังกล่าวจะคิดถึงคุณแทบขาดใจ บางทีการคิดถึงมาจากความผูกพันทางใจด้วย1 2ความผูกพันทางกายสัมพันธ์ทางกายที่สุดยอดไปเลยแบบนี้ ช่วงนี้อาจจะว่างเว้นกันไป ทำให้เขานึกถึงความแซ่บของคุณแบบนี้โหยหาคุณด้วยคิดถึงแทบขาดใจก็ด้วยโหยหาก็ด้วยอะไรแบบนี้นะไม่ใช่โหยหาความรักความเมตตานะ Devil นี่โหยหาเรื่องอย่างว่าบอกเลยเข้าใจกันไม่ต้องอธิบายเยอะประมาณนี้คนที่คุณคุยอยู่คบอยู่ตอนนี้ศึกษาดูใจอยู่แม้แต่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งไปแล้วและมีแนวโน้มที่จะทะเลาะกันหรือแม้แต่มีแนวโน้มมีปัญหากันอยู่ตอนนี้กำลังคิดถึงคุณมากคิดถึงคุณแทบขาดใจเลยคุณครับประมาณนี้เลยคุณกองที่2นะครับกองนี้ไม่ต้องทายอะไรกันมากก็ชัดเจน Devil High Priestess มาราชินีไม้เท้ามา เสน่ห์เป็นพิษเสน่ห์แรงกันทั้งคู่ดึงดูดคนนอกให้เข้ามาวุ่นวายอะไรต่อมีอะไรเยอะไปหมด ก็ต้องแนะนำกันตรงๆนะกับกองนี้กับวิธีแก้หรือสิ่งที่ควรทำต่อไปที่ผมพอจะแนะนำได้คือพยายามมาคุยกันดีๆให้ได้อะผมไม่สามารถไปจับให้คุณนัดให้คุณมาเจอกันได้หรอกแต่ผมแนะนำได้ว่าถ้ามีโอกาสนะลองหันมาคุยกันดีๆลองมาตั้งสติใหม่แล้วก็อะไรก็แล้วแต่ที่เรียกว่าเฮ้ยลองกลับมาคุยกันอีกรอบไหมว่ากันไปแล้วก็ คุยกันดีๆ ดีไม่ดีมีแมทกระชับมิตร ทำเป็นเล่นไปอี Devil เนี่ยถ้าคุณได้มีโอกาสคุยกันอีกสักครั้งสองครั้งหรืออะไรก็แล้วแต่เผลอๆมีแมทกระชับมิตรอย่าให้ขยายความเลยขนลุกนะแมทกระชับมิตรก็คือพูดง่ายๆว่าอาจจะนอนคุยกันนั่นแหละประมาณนี้ไม่ได้ทะลึ่งนะครับอันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติที่เราพูดถึงได้บ้าง ความขัดแย้งใดๆก็แล้วแต่ จะคลี่คลายลงได้ ถ้าหันหน้ามาคุยกันดีๆเปิดใจคุยกันดีๆใช้เหตุผลรับฟังกันแล้วก็ถ้ารู้สึกว่ามีเสน่ห์แรงมากกันทั้งคู่ก็ปรับตัวดีๆใครเข้ามาเราก็อย่าไปเล่นด้วยอย่าไปจี้จ้าอะไรกับคนนอก รักษากันไว้ดีๆไม่ว่าคุณกับเขาจะคบกันอยู่ในสถานะอะไรกำลังจีบกันอยู่เพิ่งคบหากันใหม่ๆเป็นกิ๊กเป็นเพื่อนกันมันดีอะไรอย่างที่ผมว่ากันแล้วแต่ความสัมพันธ์ไม่ผูกมัดอะไรก็แล้วแต่อย่างน้อยๆคือคุณต้องระลึกว่าคุณกับเขาคือคู่กันนะเวลานี้อย่าให้ใครบุคคลที่3 4 5เข้ามาป่วนได้ประมาณนี้แล้วจะดีนะครับเป็นกำลังใจให้ครับโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกอง3กันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่3กับการดูดวงไพ่ยิปซีวันนี้หัวข้อใครกำลังคิดถึงคุณแทบขาดใจใครกำลังคิดถึงคุณมากมากมากตอนนี้แทบขาดใจเลยนะคุณกองที่3คุณได้ไพ่6ถ้วย Six of Cups เด้ตารักต่างไว้เปล่าเพื่อนเก่าเปล่า The Magician ดีงาม The Hierophant โอเคเลยดีเลย แล้วก็ Judgment นั่นแน่ จะได้คู่กันคราวนี้ละมั้ง Two of Cups 2ถ้วยหายห่วงได้คู่แน่ๆกอง3นี้ไม่ว่าสถานะคุณจะเป็นยังไงอยู่ก็แล้วแต่นะปัจจุบันนะครับคนที่กำลังคิดถึงคุณแทบขาดใจตอนนี้ตามหน้าไพ่นะไม่สามารถตรงทุกท่านนะมีแนวโน้มเป็นคนที่ 1เป็นรักต่างวัยเพื่อนเก่าคนเก่าๆในสังคมคนที่รู้จักกันอยู่แล้วแล้วอยู่ดีๆมีความรู้สึกเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกวันอาจจะเคยเห็นหน้าเห็นตากันมานานแต่ก็ไม่เคยสนใจกันจนกระทั่งวันดีคืนดีรู้สึกว่าเฮ้ย ฝ่ายตรงข้ามมีเสน่ห์มากขึ้นเขาเห็นคุณหล่อคุณสวยมากขึ้นคุณก็ประทับใจปิ๊งปังเขาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆหรือแม้แต่บางทีนะ เป็นคนที่ได้มารู้จักกันแบบงงๆก็ได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ชักนำพามาให้ก็ได้เป็นคู่กัลยาณมิตรสายบุญก็ได้บางทีคุณกับเขาอาจจะเป็นสายบุญทั้งคู่หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มีความเกี่ยวข้องกันทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆเช่นนับถือพระองค์เดียวกันนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์เดียวกันองค์เทพอะไรก็แล้วแต่ตามความศรัทธาเลยนะคุณจะมาสายเดียวกันแล้วก็ทำให้จูนกันติดง่ายคุยกันรู้เรื่องแล้วก็ มีโอกาสรู้จักกันแบบงงๆเรียกว่าฟ้าประทานเลยก็ได้ความสัมพันธ์เนี้ยแรกเริ่มเดิมทีความสัมพันธ์นี้ไม่ใช่คู่รัก คุณหลายคนหลายคู่อาจจะไม่ได้คิดจีบกันด้วยซ้ำ ผมการันตีให้เลยว่าจุดเริ่มต้นไม่ใช่การจีบกันจะเป็นการเจอกันแบบงงๆเจอกันแบบคาดไม่ถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดให้ฟ้าประทานดังกล่าวมีโอกาสเป็นรักต่างวัยหรือแม้แต่คนเก่าๆในชีวิตถ้าเป็นคนใหม่ๆมาเลยนั่นแปลว่ามีความคุ้นเคยกันอย่างประหลาดแม้จะเพิ่งรู้จักกันแต่สนิทกันเร็วมาก สนิทกันเร็วมากรู้สึกคุ้นเคยเหมือนเจอกันมานานเจอกันมาตั้งแต่ชาติที่แล้วหรือเปล่าอะไรแบบนี้นี่คือความหมายของใบนี้นะครับแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดมาให้แน่นอนความสัมพันธ์ครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญความบังเอิญไม่มีในโลกทุกสิ่งทุกอย่างได้ถูกกำหนดไว้แล้วนะแต่บางทีบางคนอาจจะมาแย้งว่าเฮ้ยเราสามารถฝืนดวงได้มันได้บางส่วนดวงคนเราเปลี่ยนได้ตลอดอยู่ที่การกระทำด้วยบุญเก่าวาสนาเก่าด้วยและสิ่งที่ทำในปัจจุบันด้วยสิ่งที่มองไม่เห็นก็ด้วยเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่ผมเชื่อว่าคุณเชื่อ ที่แน่ๆเลยกองเนี้ย สามารถพัฒนาได้ ดูแล้วนะดูทรงแล้วต่อให้คุณจุดเริ่มของคุณไม่ได้จีบกันไม่ได้คิดอะไรกันแต่การที่ได้พบปะรู้จักกันมากขึ้นเรื่อยๆทุกวันเนี่ยมันจะทำให้คุณยิ่งสนิทกันไปเรื่อยๆ เหมือนยิ่งรู้จักยิ่งรักเธออะประมาณเนี้ย บางทีคุยกันทุกวันวันละหลายๆรอบก็ไม่ได้คิดอะไรคิดเป็นแค่พี่น้องเป็นแค่เพื่อนเป็นแค่คนรู้จักหรืออย่างดีก็สนิทกันอะคุยเล่นกันหยอกล้อกันได้ปรึกษากันได้บางคนเป็นที่ปรึกษาให้ซึ่งกันและกันแบบนี้ก็มี ไม่ว่าจะปรึกษาสนทนาทางโลกหรือทางธรรมก็แล้วแต่คุณกับเขาเข้ากันได้ดีเป็นปี่เป็นขลุ่ยเลยนะสองถ้วยนี้ยืนยันเลยว่ามีความเป็นกัลยาณมิตรสูงมากในเบื้องต้นและในอนาคตมีโอกาสพัฒนาเป็นคู่ครองได้นี่ ไปสังเกตเอา คนลักษณะดังกล่าวนะคนที่คุณคบหาอยู่คุยอยู่แบบไม่ได้จีบกันนะไม่ได้จีบกันแต่ทำไมความรู้สึกมันดีขึ้นเรื่อยๆรู้สึกถูกใจกันมากขึ้นเรื่อยๆพึงพอใจกันมากขึ้นเรื่อยๆอย่างประหลาดนะไม่ต้องประหลาดใจ เบื้องบนเขาจัดให้แล้วฟ้าประทานสิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดให้ครับคุณครับนะครับนะครับนี่บอกให้เลยฟ้าประทานคู่นี้ คุณไม่ต้องไปลังเลสงสัยอะไรทำหน้าที่คุณให้ดี รักษาเขาไว้ให้ดีนะไม่ว่าเขาหรือเธอจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายหรือไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงหรือชายคุณไม่ต้องแคร์ถึงเรื่องว่าจะคบหากันไปถึงไหนอย่างน้อยที่สุดคือความเป็นกัลยาณมิตรสูงมากกองนี้ และถ้าถูกรสนิยมซึ่งกันและกันสามารถพัฒนาเป็นคู่รักได้ผมฟันธงให้ขนาดนี้เลยเอ้า นะ ไปสังเกตเอาว่าคนลักษณะดังกล่าวตอนนี้มีอยู่ในชีวิตหรือไม่ และมีกี่คน บางคนอาจจะมีคนคบคนคุยแบบนี้มากกว่า1คนและย้ำนะว่าเป็นคนคุยแบบไม่ได้จีบกัน เริ่มต้นไม่ได้จีบกันแต่ทำไมถูกใจกันนี่เน้นคือลักษณะนี้เลยเน้นย้ำเลยกองนี้ผมย้ำมากๆไปลองสังเกตดูคนลักษณะดังกล่าวนี้เขาคิดถึงคุณแทบขาดใจถามว่าจะคิดถึงอะไรกันนักหนาเพิ่งคุยไปเมื่อเช้าเพิ่งคุยไปเมื่อบ่ายเอ้าก็ความรู้สึกดีๆไงครับความรู้สึกดีๆมันก่อเกิดขึ้นในใจแล้ว แล้วเอาจริงๆอ่ะฝั่งคุณเองก็คิดถึงเขาแทบขาดใจเหมือนกันแหละปะโท วันๆนี่นั่งมองโทรศัพท์จะโทรหาเขาเลยดีไหมหรือจะรอให้ค่ำๆก่อนหรือจะรอพรุ่งนี้ก่อนอะไรแบบเนี้ยผมเชื่อว่าคุณก็คิดถึงเขาแทบขาดใจเช่นกันกองสามนี้มีลุ้นมีเฮ มีโอกาสเชียร์ให้ได้มารักกันมาก ก็ขอแอบเชียร์ด้วยแล้วกันหรือผมจะเลือกกองนี้ด้วยดีเผื่อจะได้หาคนคุยเพิ่มบ้าง <laughs> แซวเล่นแซวเล่นเจอไพ่พลังงานดีแล้วเราก็อารมณ์ดีไปด้วยส่งพลังงานดีให้คุณผู้ชมนะครับประมาณนี้นะก็โอเค เป็นกำลังใจให้ได้ผลยังไงมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับโอเคครับ